จ้งข้อแรกเลยค่ะ วิธีที่จะสร้างเสน่ห์หรือว่าทำยังไงให้ตัวเองแบบโดดเด่นแล้วฝรั่งสนใจแล้วชอบอ่ะ คือคุณต้องแสดงออกในเรื่องการสนใจ อันนี้คือสำคัญ เราจะมัวขี้อายเราจะแบบทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ถ้าเราอยากจะหาแฟนฝรั่งอ่ะ เราต้องแบบกล้าที่จะ present ตัวเอง กล้าที่จะนำเสนอตัวเองว่าฉันสนใจเธอ ทุกคนรู้ไหม ว่าตอนนั้นน่ะที่เอมเจอกับหนุ่มอเมริกาที่แบบรวยมากอะ แล้วก็ มันก็แบบสวรรค์ล่ม <laughs> คือเอมใช้วิธียังไงเดี๋ยวเอมจะบอกให้ทุกคนฟังนะ ตอนนั้นน่ะ คนคนนั้นนะคะ เอมก็เข้าไปในกลุ่ม หาแฟนคล้ายๆที่เอมทำอันนี้แหละ ให้กับสาวๆ คนนั้นน่ะเขาเป็นเจ้าของโรงงาน pharmacy ก็คือผลิตยา แล้วก็ทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับแบบอย่างเช่นธุรกิจ กัญชา แต่ว่าในอเมริกาเนี่ยมันมีกฎหมายที่ทำให้ปลูกกัญชาแล้วเอามาผลิตเป็นยาได้เนาะ เขาอะก็ไปโพสต์ present ตัวเองเหมือนกับการที่เอมเอาหนุ่มมา present แบบนี้แหละ เกี่ยวกับตัวเองว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง แล้วก็มีสาวๆอะมาคอมเมนต์เยอะกว่านี้อีก 2,000 ค่ะ ทีนี้เอมก็ต้องมาคิดอีกเนาะว่า สาวๆมาคอมเมนต์เยอะมาก ทำยังไงเอมถึงจะ ได้คุยกับคนนี้ ทำยังไงเอมถึงจะทำให้เขาเห็นเอมได้เนาะ วิธีแรกก็คือเอมอะใช้วิธีตอนนั้นเนาะ คือตอนนั้นนะเขามาโพสต์เองไม่ใช่แอดมินแบบเหมือนในเพจนี้ เอมก็คือใช้วิธีโดยการส่งข้อความ ไปหาเขา แต่การส่งข้อความไปหา ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน มันจะมองไม่เห็นข้อความนั้น ถ้าเขาไม่ไปดูอีกอันนึงอะที่มันเป็นกล่องแบบสะสมเยอะ แล้วก็วิธีที่สองอะค่ะ ทุกคนก็จะไปคอมเมนต์แบบใต้โพสต์ใต้โพสต์เยอะมาก แต่ว่าเอมอะก็จะไปคอมเมนต์ที่แบบคนน้อยที่สุดอะ <laughs> ที่มัน มีรูปเขาแล้วก็แบบกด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 รวมๆเม้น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 ซึ่งเวลาที่เม้นแบบนั้นอะ มันทำให้เราแบบดูโดดเด่นขึ้นมา คือโดดเด่นขึ้นมาคือมันแสดงว่าอุ๊ยคนนี้สนใจฉันจริงๆ เขาชอบฉันจริงๆ เขาก็เลยส่งข้อความทักมาคุยกับเอม ทักมาคุยแล้วก็ได้คุยกัน ได้แชทกัน แล้วจากนั้นนะคะ คุยกันในเนี้ย แล้วเขาก็ขอร้องให้เอมอะออกจากกลุ่มนั้นไป โอเค เราก็ได้ออกจากกลุ่มในการหาแฟนนั้นออกไปเนาะ แล้วก็จากนั้นนะคะ คุยกันได้3เดือน 3 เดือนนะคะ เขาก็ บินมาที่ประเทศไทยเลย ตอนเวลาที่เราคุยกันอะเราวิดีโอคอลคุยกันทุกวันเลย แล้วเราก็แบบไปตกลงปรงใจกันเป็นแฟนกัน ในตอนนั้นเลยนะคะ ในตอนที่แบบว่าเริ่มคุยยังไม่เจอตัวจริงกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาเล่าต่อนี้ได้ไหม นั่นแหละค่ะ ก็คืออันเนี้ยวิธีที่ทำให้เขาเห็นเราและโดดเด่นจากตรงนี้ เดี๋ยวเอมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่ามันเป็นยังไง คือจะมาแกะในเรื่องที่มันแบบมีทั้งเรื่องที่มันแบบใช้แล้ว work เรื่องที่ใช้แล้วมันไม่ work แต่เรื่องเนี้ยใช้แล้ว work แล้วเอมเคยเอาไปใช้ กับ คนหนึ่งอะค่ะที่เป็นแบบ ซูเปอร์สตาร์ที่เป็นแบบฝรั่งอะ ตอนนั้นนะเอมเอาไปใช้กับคนหนึ่งที่อยู่ในวงการแบบ life coach ประเทศเยอรมันที่เป็นฝรั่งเนาะ เขาก็เลยแบบได้มา coaching ให้เอมฟรีเลย เห็นไหมคะ โดยการที่เอมก็ใช้สูตรเดิม <laughs> โดยการที่ไปเม้นตอบคอมเมนต์ของเขา เขาไม่รู้จักเราหรอกค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเราอะ กล้า present ตัวเอง กล้าว่าเรานะสนใจคนนี้นะ เราสนใจอยากจะให้เขาช่วยเราเรื่องนี้นะ เราส่งข้อความไปหาเขา เราชวนเขาคุย แล้วเขาก็มา add เพื่อนเป็นเพื่อนเป็น friend ใน Facebook ของเรา แล้วเราก็ได้แชทกับเขา แล้วสุดท้ายนะคะ เขาก็มา coaching ให้เอมฟรี โดยการ coaching ก็เป็นภาษาอังกฤษแหละ แต่ว่าคือจากเยอรมันน่ะ ก็คือโทรก็ทำให้เราได้ปลดล็อกเรียนรู้ในหลาย ๆ เรื่อง คือมันมีหลายอย่างเลยนะทุกคนที่เอมใช้ในเทคนิคอะไรแบบเนี้ย คือเอมก็เลยจะมาบอกทุกคนนี่แหละว่า วิธีคุณต้องทำแบบนี้ ถ้าคุณสนใจใคร คุณต้องทำให้ตัวเองโดดเด่น เวลาถ้าเราไม่โดดเด่น เราจะไม่เตะตาเลย และเราจะไม่ได้เป็นที่น่าสนใจ คือถ้าเราชอบจริง ๆ นะ อันนี้คือข้อแม้ว่า ชอบจริงๆอ่ะ อยากลองคุยให้ได้คนเนี้ย ชอบมาก หรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยากทำความรู้จักให้ได้ เราต้องคิดต่อหาวิธีว่า เราจะโดดเด่นแล้วเขาจะสะดุดเราได้ยังไง เอมนะใช้วิธีนี้ ซึ่งเอมก็เอามาบอกทุกคนนั่นแหละค่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยว เรามาดูกันอีกทีนึง เพราะฉะนั้นอายุเยอะ มีลูกติด หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มั่นใจภาษาไม่ได้ อย่าไปกลัว ไม่ต้องกลัวอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น เพียงแค่รู้ว่าตัวเองอยากมีแฟนต่างชาตินะคะ ตั้งใจคุณประสบความสำเร็จแน่นอน มาดามไม่ต้องกลัว คือแม้แต่คนที่ไม่เรียนหนังสือเลย พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาก็มีแฟนต่างชาติได้ ถ้าเขามีได้คุณก็มีได้ เรื่องพวกนี้มันเรียนรู้กันได้ค่ะ มันคือทักษะคำว่าทักษะคือการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยความจำไม่ดี ไม่เกี่ยว ถ้าเราตั้งใจว่าเราจะประสบความสำเร็จเราอยากมีแฟนต่างชาติยังไงคุณก็มีได้ เป็นกำลังใจให้มาดามทุกคนนะ หมดข้ออ้างเนาะในการที่จะแบบหาแฟนฝรั่งสวยไม่สวยไม่เกี่ยว การศึกษาไม่เกี่ยวค่ะ อยู่ที่ความมั่นใจแล้วก็ความมุ่งมั่นตัวเอง ยังไงก็ประสบความสำเร็จ คือเอมจะพูดให้ทุกคนรู้ว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาบล็อกคุณได้อะมันไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางคุณได้ว่าการที่คุณอยากมีแฟนต่างชาติได้อะเอาจริงๆ ถ้าเราคิดแต่อันนั้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ เราจะไม่มีทางได้อะไรเลยค่ะมาดาม มาดามท่องไว้เลยเนาะ <laughs> ในการมีแฟนต่างชาตินะ ด้านได้อายอดนะคะ จริงๆ ถ้าเราแบบไม่กล้าเราจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ มาดามดึกแล้ว4 ทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึง Good night นะคะทุกคนขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ส่วนในเรื่องของ หินมงคลนะคะ เดี๋ยวเอมแจ้งทุกคนอีกทีนึงเนาะว่ามันแบบเหลือเท่าไหร่นะคะ คือตอนนี้มันก็จะไม่เยอะอะมันไม่เยอะเพราะมันเป็นรอบพิเศษอันนี้นะคะ ฝันดีค่ะ บ๊ายบายค่ะมาดาม ชื่อเพจอะไรคะ <laughs> คือจริงๆเนาะ ถ้าสมมุติว่าใน TikTok นะคะยังหาไม่เจอ มาดามพิมพ์ภาษาไทย หาแฟนฝรั่ง เว้นวรรคคนโสดต้องมีคู่ by BY โค้ชชะเอมนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่านึกไม่ออก มาดามเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ที่เป็นลิงก์ มันจะมีเขียนอยู่ว่าชื่อเพจอะไร แล้วมาดามก็กดเข้าไป มันมีเพจเอมคนเดียวนั่นแหละ ดูหน้าคือหน้าเนี้ยอันเดียวนะคะ ไม่ได้มีใครก๊อปเนาะ ฝันดีนะคะ ฝันดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกัน มาดามทุกคนเนาะที่ฟังอยู่อะทุกคนจะต้องได้แฟนต่างชาติแน่นอน โดยการ เอาทริคที่เอมแนะนำไว้อะยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จ ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัว มีแฟนต่างชาติหาได้ไม่ได้ ไม่ต้องกลัวเนาะ ทุกคนจะต้องได้ แล้วทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ พี่บัวนั่งฟังตั้งแต่วินาทีแรกค่ะ ชอบมาก ขอบคุณมากค่ะพี่บัวนะคะ เป็นกำลังใจให้ ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรใด ๆ เลย แค่เราเรียนรู้ เราก็จะได้ มันมีอยู่แค่ว่าตอนนี้ทำไมเราถึงไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่รู้ แสดงว่าถ้าเรารู้เราก็ได้เหมือนคนที่รู้ถูกค่ะ เหมือนกันเดะเลย สมัยก่อนที่เอมไม่รู้ คือเอมไม่รู้เอมก็คือไม่ได้ แต่ถ้าสมมติเอมรู้คือโอเคได้ เราแค่รู้เทคนิคอะไรนิดๆหน่อยๆฝรั่งชอบอะไร อุ๊ย ชอบอะไรชอบให้เราแบบ ทำยังไงเราก็แค่ทำอย่างนั้นอะ เราก็ได้ นึกออกไหมคะมาดามมันไม่ยากเลยเนาะโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะมาดามเดี๋ยวเราเจอกันเนาะสวัสดีค่ะ